สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Football Cafe ครับวันนี้มาอัปเดตข่าวฟุตบอล นักเรียนกรมพละศึกษารุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีประเภทก อิเดมิสึนะครับชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ก่อนอื่นครับก็ไปไล่เรียงเรียกว่านะครับ ผู้ที่ทำประตูนะครับในฟุตบอลรายการนี้ครับ ซึ่ง ตั้งแต่จบรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมานะครับ เรียกว่ายิงประตูสูงสุดครับ 7 ประตูครับ เป็นทางด้านของสุวรรณภูมิเงินหลวงจากโรงเรียนราชวิทย์บางแก้วนะครับ 6 ประตูครับจากพิชยบัณฑิตครับ ประสาทพรหงวิไลนะครับ 4 ประตูครับจากโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับณภัทรกรผิวหอมนะครับ แล้วก็ 4 ประตูร่วมนะครับ จากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับ รัฐพงษ์ JM นะครับ 3 ประตูนี่เยอะเลยนะครับแหมไล่เลียงตั้งแต่อาสสัมชัญธนบุรีครับพานุพงศ์สุทธิประเสริฐ เทพศิรินทร์ก็ประภาวิทย์ต่ออ่อน วิชูทิศวงศกรพรหมพลอยนะครับ ราชวิทย์บางแก้วจิรศักดิ์บ่อทอง พิชยบัณฑิตธนาวุฒิโพชัย ปฐมคงคาวีรพัฒน์โพถนอม และ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับชนนทีเสนสอนครับนี่คือผู้ทำประตูนะครับ ตลอดการแข่งขันที่ผ่านมานะครับมาไล่เรียงครับในเรื่องของนะครับรอบรองชนะเลิศ4ทีมที่เข้ามาเรียกว่า ครับมาชิงแชมป์กันสำหรับรุ่น 18 ปีปีนี้นะครับ อัสสัมชัญธนบุรีครับก็ เรียกว่าพ่ายกันด้านของเทพศิรินทร์ครับ ในการ ที่จะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ โดย แพ้ทางด้านเทพศิรินทร์ไป1-0ครับ ผู้ทำประตูของเทพศิรินทร์ก็คือผู้เล่นหมายเลข 11 ประภาวิทย์ต่ออ่อนครับนาทีที่ 59 นะครับ แล้วก็มีใบเหลืองของอัสสัมชัญธนบุรีครับ นาที 23 ธนาพลกิตินรินทร์โชตินาที 58 ครับ ของเทพศิรินทร์นี่เยอะเลยนะครับ หมายเลข 15 ธนทรัพย์เพชรเสนนาที 70 นะครับหมายเลข 19 ศิริพัฒน์พรหมศรีที่ 82 หมายเลข 8 ชนาการ ยอดย่าไทยนะครับ ยอดย่าไทยนะครับนาทีที่ 85 นะครับ หมายเลข 9 ธนศักดิ์แก้วประสงค์นาทีที่ 90+1 นะครับ ทีมงานผู้ตัดสินก็อาจารย์ศักรินทร์สมัครสมานนะครับอาจารย์กรวิทย์ยืนนานอาจารย์หริภูลชัยติ๊บขันอาจารย์ไกรสิทธิ์หอมหวน ครับอาจารย์สุพนัทเรืองสุขสุดนะครับอาจารย์พิเชษฐ์ชุมชะและผู้บังคับสินอาจารย์ทวีชัยสุพัฒน์วันนะครับ นี่ก็คือครับ เทพศิรินทร์ครับเข้าไปรอชิงครับ คู่ต่อมาครับ พิชยบัณฑิตก็ชนะวิชุทิศผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกของฟุตบอลนักเรียนประเภท 18 ปีนะครับ ซึ่ง แข่งขันเป็นคู่ที่ 2 ครับก็ชนะวิชุทิศไปถึง6-1เลยนะครับแม่ พิชยบัณฑิตนี่ก็ผู้ทำประตูก็หมายเลข 10 ครับธนาวุฒิโพชัยนาทีที่ 71 76 แล้ว 90+1 นะครับ หมายเลข 8ณัฐวัฒน์จุดาสิงห์นาที 88 หมายเลข 9 นะครับสุภชัย ธรรมรักษ์นาทีที่ 89 90+5 แล้วก็ของวิชุทิศครับหมายเลข 5อนันตชัยเทพสุดีนาทีที่ 14 หมายความว่าวิชุทิศยิงก่อนนะครับยิงก่อนเลยครับตั้งแต่ครึ่งแรกครับหลังจากนั้นครับ ยามบัณฑิตแก้เกมมาครึ่งหลังนี่รัวๆ5ประตูเลยนะครับ แล้วก็มีคาดใบเหลืองครับก็คือวิชุทิศมีหมายเลข 24 รุ่งโรจน์คำวงที่ 45+2 นะครับ ส่วนวิทยาบัณฑิตก็มีหมายเลข 22ครับธนกิจจำปาลีที่ 11หมายเลข 8ณัฐวัฒน์จุดมาสิงห์ที่ 51 เลข 14วันศักดา9บุญที่ 55เลข 11ประสาทพรหงวิไลที่ 82และหมายเลข 10ธนาวุฒิโพชัยที่ 90+3 นะครับ ทีมงานผู้ตัดสินก็อาจารย์สงมนทาครับอาจารย์จิรพัฒน์อรินเบิ่งนะครับ อาจารย์ชนิดพลธาราวันอาจารย์สุวิจักรเข็มสุทธินันท์ อาจารย์นพดลกำหนดศรี อาจารย์ฐานพัฒน์รัตนวงศ์และผู้บริหารตัดสินอาจารย์ทวีชัยสุพัฒน์วันนะครับ นี่ก็คือฟุตบอล นะครับ การแข่งขันฟุตบอลระหว่างโรงเรียนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับรุ่น 18 ปีประเภทกอิเดมิสึครับประจำปี 2566 ก็ได้คู่ชิงชนะเลิศคือ พิชยบัณฑิตครับเจอกับทางด้านของครับเทพศิรินทร์นะครับ เดี๋ยวไปไล่เรียงกันอีกทีครับ วันชิงชนะเลิศจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ ตอนนี้คือการแข่งขันครับ ที่ตามติดตามมานะครับ ผมพามาอีกหนึ่งเรื่องซึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับแล้วก็ถือว่านะครับ เป็นผลต่อเนื่องครับจากการแข่งขันครับ ฟุตบอลชิงแชมป์7สีนะครับที่ พวกเราทราบกันดีครับว่ามัธยมบราซิลนะครับทางด้านของโรงเรียนกันทรารมนี่ก็ได้แชมป์ไปนะครับ แต่นะครับ ผลต่อเนื่องมาเนี่ยเรียกว่ามีเด็ก ของกันทรารมชุดนี้ครับอยู่2คนที่ มีโอกาสได้เป็น1ใน40คนครับที่เข้าไปฝึกซ้อมนะครับ กับ เก็บตัวช้างศึกU20 นะครับ ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มี2คนก็คือเดฟนะครับธนงศักดิ์พุทธสารกัปตันทีมแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล7สีนะครับอีกคนหนึ่งก็คือ ชัชวาลพิมมาศหรือว่าเทพบุตรครับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล7สีนะครับ แม้ไม่ใช่ความสุขของชีวิตครับแต่มันเป็นรางวัลที่ทั้ง2คนนี้กับเกี่ยว ประสบการณ์ได้ไปฝึกซ้อมครับทำงานหนักกันต่อไปครับแต่เป้าหมายคงไปถึงสักวันครับก็ได้เห็นน้องๆครับในชุด ครับเรียกว่า ใส่เสื้อช้างศึกครับ เสื้อตัวนี้ก็จะมีคุณค่ามีความหมายให้น้องๆได้เป็น ที่ระลึกเป็นที่จดจำครับในเส้นทาง สายฟุตบอลครับ ก็ถือว่านี่ก็เป็น2คนของนะครับ จุดแชมป์7สีที่มีโอกาสนะครับก็นี่เป็นข่าวนี่ก็ว่าแสดงความยินดีก็ เป็น ประวัติศาสตร์นะครับให้กับทั้งสองคนด้วยรวมถึงด้านของโรงเรียนกันทรารมครับที่มาสร้างความยิ่งใหญ่กับฟุตบอล7สีปีนี้นะครับ ก็ยินดีกับน้องทั้งสองคนนะครับก็นะครับถึงอาจจะไม่ได้เป็น11ตัวจริงในใจของนะครับโค้ชนะครับทีมชาติU20 แต่ก็เป็น ที่หนึ่งในใจของโรงเรียนกันทรารมและผมเดินแน่นอน <laughs> ครับผม <laughs> ว่ากันไปครับ และก็เดินทางมาปิดท้ายกับอีกหนึ่งข่าวที่เรียกว่านะครับตามติดตามกันนะครับ ก็ รายการนะครับ MOL Super Mark Football Festival นะครับ โซนภาคเมืองเหนือนี่แหละครับ แม่ก็สุดท้ายท้ายสุดครับ วชิราลัยก็ฟอร์มสดครับบทชนะเอาเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ3-0ครับผงาดคว้าแชมป์นะครับเป็นตัวแทนเมืองเหนือไปนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งครับ เรียกว่าตามติดตามครับลูกแม่ลำเพยเวียงพิงครับก็ทุบกีฬากทมไป 2-0 คว้าตั๋วใบที่3ครับไปลุยรอบประเทศนะครับ ก็การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 11 คนครับ MOL Super Mark Football Festival U15 รอบคัดเลือกภาคเหนือครับซีซั่น 2023-2024 ที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ รอบชิงชนะเลิศก็เป็นการพบกันระหว่างวชิราลัยยูไนเต็ด แอนด์เลิฟสปอร์ตนะครับที่ใช้บริการนักเตะจากโรงเรียนวชิราลัย ดวลแข่งกับทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ด ซึ่งทั้งสองทีมก็ตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วทั้งสองทีมนะครับ แต่โดยศักดิ์ศรีดาร์บี้แมตช์ครับยอมกันไม่ได้ครับถึงว่าจะอยู่ภาคเหนือก็เจ้ากันไม่ได้ครับอาหารเต็มโต๊ะไม่ได้จริงถือว่าสู้กันเต็มที่ <laughs> สุดท้ายก็กลายเป็นวชิราลัยครับยูไนเต็ดแอนด์เลิฟสปอร์ตเนี่ยที่ไล่ทุบเอาชนะได้3-0ครับคว้าแชมป์โซนภาคเหนือไปครองสำเร็จครับ ขณะที่นัดชิงชนะเลิศครับลูกแม่ลำเพยครับเรียนเทศดินเชียงใหม่ก็เอาชนะกีฬากรุงเทพด้วยสกอร์2-0ครับคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยได้สำเร็จครับ ก็สรุปครับตัวแทนรอบคัดเลือกภาคเหนือที่ได้สิทธิ์ไปแข่ง MOL Supermark Football Festival U15 ฤดูกาล 2023-2024 ครับ ช่วงต้นปี 2567 ก็ประกอบไปด้วยวชิราลัยยูไนเต็ดแอนด์เลิฟสปอร์ตครับรับทุนการศึกษาเบื้องต้นไปก่อน 10,000 บาทนะครับ รองชนะเลิศก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดรับทุนศึกษาไป 7,000 บาท และก็อันดับที่ 3 ครับ ลูกแม่ลำเพยครับเพชรรินเชียงใหม่ก็รับรางวัลไปนะครับตั๋ว <laughs> ไม่มีทุนการศึกษานะครับ สำหรับการแข่งขันรอบต่อไปเป็นรอบคัดเลือกภาคตะวันตกครับที่จังหวัดประจวบ คีรีขันธ์แหมผมจะกีฬาขันธ์ทำไมเนี่ย คีรีขันธ์ครับวันที่ 13-4 มกราคมนะครับเรียกว่าหลังปีใหม่มาครับ ก็ไปดูครับว่าที่สนามครับรอบคัดเลือกภาคตะวันตกที่ประจวบคีรีขันธ์ครับทีมใดจะเป็นทีมที่มีโอกาสเข้ามาแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับก็ตามติดตามครับขอบคุณนะครับ ข่าวจากนะครับ เพจ Facebook Super Mark Football Festival นะครับข่าว Football School นะครับรวมถึง ข่าวจาก JFAM United นะครับที่วันนี้ผมก็กราบลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็มีว่างๆเดี๋ยวจะมา รายงานข่าวท่านได้ฟังกัน อีกเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านครับขอมีความโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับผมครับ